遠くで聞こえる声をヒントに、一人また一人立ち上がる同士、繰り返すだけの普段通り、覆す準備いいぜ Are you ready？体中震わす振動に激しく打ち鳴らせよストーピー、絶えず突き動かす Call me 変わらず揺るがぬ掴むストーリー Come on everybody stand up 上げろ今日一番の時間だ。目にも止まらぬスピードハンター、誰もが港リコ看板 Yeah Come on everybody hands up また明日のヒーローザカムバック、頭上数え指折るカウントダウンいくぜ three, two, one make some noise.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนายบอหรือมิสเตอร์บอลแมนนะครับ เรียกเฮียอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมในเว็บ วาย แปด โอเค เราไม่เอ่ยว่าเกมอะไรเพราะกูก็ไม่รู้นะครับ เล่นไปครับแก้เครียด แน่นอนครับถ้าผมเล่นอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นแน่นอน อ่าใช่ ก็คือมีการเกิดปัญหาการขัดข้องทางการอัดเกมสักนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แคสเกมกันหลายวันเลยทีเดียว โอเค ไม่ใช่ไม่แคสเกมหรอก ไม่ได้ดูอะ เออ ก็อย่างนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวต้องเลือกชุดให้นายบัสเมเยอร์ของเราก่อน หมวกของเขาจะเป็นแบบ โอ้ ทุเรศมาก โอ้ เออ เออ โอ้ โอเค เหมาะกับมึงดีวะเออ มันคงไม่ใช่คนแล้วล่ะครับ เราแต่งให้มันไม่ใช่คนกันครับ โอเค โอ้ เยี่ยม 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 เยี่ยมครับ โอเค จะมาเลือกชุด ชุดนี้น่าจะเป็นอันนี้ ไม่ใส่ละ โอเค เสร็จแล้วครับ ปีศาจของเรา ถุย โอเค เกมนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรมาก ไม่มีอะไรเลยจะดีกว่า โอเค อ่า แล้วก็ ไปต่อกับเกมอื่นกันเลย โอเค อ๋อแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เจอเกมแล้ว และในระหว่างที่ผมกำลังหาเกมเมื่อกี้นะครับ ผมก็เลยปวดขี้ ผมก็เลยไปขี้ ผมขี้ปุ๊บ ผมออกมาผมเจอเกมนี้เลย มันเป็นเกมที่แบบผมเล่นมาตั้งแต่ หมอยังไม่ขึ้นเลยนะ บอกตรงๆ โอเค ผมชอบเกมนี้มากครับ โดยที่แบบการยิงการอะไรเงี้ย โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลย สำหรับเกมนี้ก็เล่นได้สองคนด้วยนะครับ แต่ว่า ผมเล่นคนเดียวดีกว่า เพราะผมอยู่คนเดียว เล่นสองคนมันจะ ไม่ดีนะ โอเค โอ้ ศึกษาปุ่ม โอเค แล้วแต่ใครจะปรับปุ่มนะครับ แต่ของอันนี้มัน โอ้ยิงเข้าไป เอ้ย อันนี้มันเปลี่ยน อะไรวะ บอส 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 มาเจอกับบอสหน่อยมา ไอ้เหี้ย มา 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 มาเลย อะไรวะ เย้ เย้ กูหาปุ่มเปลี่ยนปืนไม่เจอ เวลสาม สำหรับเกมนี้คงต้องขอบายไปก่อนแล้วเราไปเจอกันอีกเกมนะครับ เย้สำหรับเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมชอบเหมือนกันนะเราเล่นกันมา เราเล่นเป็น เอา ไอ้นี่นาโหดสุดละ นายบรออ้าวสัตว์พิมพ์ผิดภาษาโทษทีครับ เริ่มกันเลย วิธีเล่นครับคือเราเมาส์เนี่ย ไปคลิกที่นี่ครับได้ไปวางไปวางไว้เฉย แล้วพอถึงหนึ่งแล้วก็ยิง เยี่ยมไม่เสียเลือดสักแอะโอเค โอเคไอ้นี่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือความเก่งของมันนะครับ อือหือ สามสิบจริงปะเนี่ย ไอ้สัส ยิง อ่อนมากครับ ไปแค่สามนัดเอง คนต่อไปนี่ต้องไม่เกินสี่นัดครับเพราะไม่งั้น เราจะถือว่ากาก โอ้โหเหลือนัดเดียว แต่ก็ไม่เสียเลือดครับ นี่เป็นโบนัส คือเราจะอยากจะยิงมึงทำกูเลือดออก ทำกูเลือดออกได้ไงเนี่ยแค่ขวดอะ ขวยโอเค เออใจเย็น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 ยิงแม่งเลย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ดีไม่ดีไม่ดี ตึบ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 ป้อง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 เกมนี้ต้องใจเย็นครับใจเย็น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 โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่า อ่าอ่า โอเคใจเย็น โบนัส โบนัส เดี๋ยวมึงโดนกูอีกเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือมึงแลกนัดกันเลยไอ้สัตว์เอ้ยเปิดมายังเนี่ยเปิดแล้ว โอ้โหแม่งลุ้นมากครับเกมนี้โอเค ตายห่าไปแล้วยิงเข้าปากโหอร่อยไหมเนี่ยลูกกระสุนนะ บ้าไปแล้ว อันนี้ผมใจ กระสุนเลยหัวกระสุนเลยหุ่น นอนลงไปนอนลงไป เข้าคอครับมึงถือปืนทำไมกูมี คนนี้ต้องยิงยิงตรงท้องไอ้ตรงประมาณเนี้ยตรงขาเนี่ยช่วงขาแล้วก็ยิงช่วงหัว โอเค ใจเย็นใจเย็น โอเคผ่านไม่ได้ละตาบอดไปข้างหนึ่งไม่เป็นไร ผู้หญิงเหรอคิดว่าไม่กล้ายิงผู้หญิงเหรอ เป็นผู้หญิงก็นอนต่อไปครับ นี่โบนัสนี้ง่ายมากเลยยิงแค่ตรงนี้ นี่ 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 นี่โอ้ย ชิบหาย โอเค คนนี้ดูเหมือนว่าจะเก่งประมาณเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ดูดูไม่ทัน แต่ก็ไม่เก่งเท่าผมหรอก คนนี้เก่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องมาลอง ลองทดสอบฝีมือ เอ้ยเจ๊หน้านิ่งไอ้สัตว์เอ้ยมึงยิงแม่ง ไอ้สัตว์โอ้โห มึงเก่งมากครับ โอเคงั้นวันนี้แล้วก็ อีกสักคนมา แก้เครียดแก้เครียด โอเคบาย บ๊ายบาย